มีรายงานว่าเช้าวันนี้ทนายความวัดปากน้ำภาษีเจริญจะเดินทางเข้าพบกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ยืนยันว่าทางเจ้าอาวาสและผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญพร้อมที่จะให้ปากคำและข้อมูลกับทาง DSI เพิ่มเติมเพื่อที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ค่ะ นายสุพัฒน์พจน์นิติสสธรทนายความวัดปากน้ำภาษีเจริญได้เปิดเผยถึงกรณีที่พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ออกมาเปิดเผยว่า DSI จะไม่เข้าไปพบหรือว่าขอรับรถยนต์ผิดกฎหมายออกจากวัดปากน้ำเพื่อเป็นการให้เกียรติสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ซึ่งเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่แต่ทางวัดได้เปิดโอกาสให้สามารถทำหนังสือไปยังพนักงานสอบสวนเพื่อขอส่งมอบรถของกลางให้กับ DSI ได้ค่ะซึ่งเรื่องนี้ทางวัดจะหารือกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะทำอย่างไรกันต่อไปคาดว่าใช้เวลาประมาณ 1-2 วันจะสามารถให้คำตอบได้นะคะส่วนกรณีที่พนักงานสอบสวนจะทำหนังสือถึงสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์และพระมหาศาสนมุนีหรือหลวงพี่แป๊ะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำเพื่อขอเข้าไปสอบปากคำและขอเอกสารเพิ่มเติมทางวัดยืนยันว่ายินดีแต่ต้องรอดูหนังสือจาก DSI ว่ามีรายละเอียดอย่างไรซึ่งก็มีรายงานว่าอาจจะเป็นวันนี้นะคะที่ DSI จะมีหนังสือออกมาค่ะ